วิธีการดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของหุ่นและรูปร่างเนี่ยเราทำยังไงกับศาสตร์ของการฝังเข็มที่จะมาเข้าช่วยพวกเราได้ใครมีคำถามนะคะเดี๋ยวจะบอกเบอร์กันไว้ก่อนก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลย
ได้ ได้ครับ
025541775 ค่ะ
ครับ
การฝังเข็มคุณหมอมีบทบาทเข้ามาช่วยเรื่องของการลดความอ้วนได้ยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ฮะชีวิตหมอเนี่ยเป็นหมอทางด้านความงามมา 20 กว่าปี
ค่ะ
นะครับหมอก็ มาตั้งแต่การจ่ายยาลดความอ้วนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วถ้ายังจำกันได้
ที่ต้องเป็นทานยาแทน
ใช่เป็นการทานยาอันนั้นถูกฮะแล้วง่าย
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้ผลดีแต่ปัญหาตามมาคือการโยโย่
ค่ะ ที่เจอทีหลังใช่ไหม
ที่เจอเยอะๆคือตอนนี้10 ปีผ่านมาเนี่ยคนที่โยโย่ทุกวันเนี้ย มาแล้วมาให้เราเห็นเยอะมากนะฮะแล้วก็มีมันก็แพร่หลายไปไวมากฮะคลินิกก็จะคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราผ่านมาหมดแล้วไปจนถึงการใช้พวกเลเซอร์หรือว่าเวเซอร์การดูดไขมัน
อื ม อืม ค่ะ
อะไรพวกนี้ฮะซึ่งมันก็ได้ผลแต่ว่าไม่หมอว่ามันไม่คุ้มตังค์
อื
ไม่คุ้มตังค์ที่คนไข้เสีย
มเพราะราคาก็มหาศาล
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ทำหนเดียวแล้วคุณลงได้มันไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การผ่าตัดเอาไขมันซึ่งการผ่าตัดก็เสี่ยงที่ต้องเข้าห้องผ่าตัดถูกไหมฮะการใช้ยาสลบการวางยาสลบซึ่งเป็นการผ่าตัดใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันมีปัญหาว่า ไขมันออกไวจริง แต่มันกลับมาไวเหมือนกัน
อื
มันก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเราก็
ม คือหลายคนคิดว่าแบบเหมือนผ่าปุ๊บไขมันออกปั๊บ
ถูก
ท้ายที่สุด
ถูก
มันก็กลับมาที่เดิม
มาอีกฮะสักไม่เกินปีมันมาอีกมันเกิดอะไรขึ้นหมอก็พยายามหาคำตอบให้กับคนไข้ให้กับตัวเองนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนมาเจอแพทย์จีนหมอถึงบางอ้อทันทีเลย
อืม ค่ะ ยังไงคะคุณหมอมันเกิดอะไรขึ้นคะ
งงไหมว่าเอ้ยแพทย์จีนน่ะเอ้ยมัน
กระบวนการ
เหมือนแผนโบราณอ่ะคุณปัวเข้าใจไหม
อืมค่ะ
คือใจหมอเหมือนแผนโบราณเฮ้ยแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ปัจจุบันไม่ได้กล่าวถึง
อ
แพทย์จีนก็มองว่านี่คือองค์รวมอีกแบบหนึ่ง
ืม ค่ะ
ซึ่งมันคือเมตาบอลิซึมของร่างกายมันเป็นสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่ง
อ
อืย่างที่นี้ที่หมอพูดไปตอนเบรกหนึ่งว่าอย่างม้ามพอง
ม
ม้ามพองช่วงอากาศอย่างเงี้ยแล้วคนไทยเราม้ามพองเยอะเพราะว่าอาหารเรารสจัดไปทำลายม้ามทำลายกระเพาะถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อากาศชื้นเนี่ยทำลายม้าม
อืม
ถ้าม้ามพองเป็นไงบวมฮะอ้วนแบบบวม
อ๋อที่แบบหลายคนบอกเหมือนตัวบวม
ถูกฮะจับไปจะนิ่มๆนี่คือม้ามพอง
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมฮะเนี่ยแผนปัจจุบันไม่ได้กล่าวถึง
เอางี้เราก็ต้องไปแก้ที่ม้ามอย่างเงี้ยเหรอคุณหมอ
ถูกฮะถูกครับ
อุ้ยแล้วม้ามยังไม่รู้ยังไม่ทราบเลยคุณหมอทุกวันนี้ว่าอยู่ตรงไหน
<laughs> อยู่ตรงไหนใช่ไหม
ใช่คุณหมอ
คือม้ามของจีนกับแผนปัจจุบันอาจจะแตกต่างกันบ้างซึ่งอย่างที่หมอบอกไปว่า
ค่ะ
3,000 ปีที่แล้วเราไม่ได้มีความรู้เหมือนปัจจุบัน
อืม
เราไม่รู้ระดับเซลล์ระดับเม็ดเลือดอะไรที่มันมากกว่านี้ถ้าเม็ดเลือดเขาก็พูดเป็นว่าเลือดรวมๆเขาไม่ได้แยกย่อยว่าเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงถูกไหมฮะมันเข้าไปสู่ทฤษฎีปัญจธาตุฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งม้ามเนี่ยทำหน้าที่ในการรับอาหาร
ค่ะ
ม้ามกับกระเพาะนะทำหน้าที่ในการรับอาหารแล้วส่งต่อไปให้ร่างกายเรานะซึ่งถ้าม้ามมันไม่ดีอย่างที่ในที่บอกถ้าม้ามไม่ดีเป็นไงชอบกินหวาน
ค่ะ
ชอบทานของหวานใช่ไหมแล้วก็จะบวม
ค่ะ แต่คนไทยก็ติดหวานกันเยอะด้วยก็ทานตลอดยิ่งทานมันก็ยิ่งอ้วน
ถูกต้องฮะ ถูกต้อง คืออาจารย์หมอดรหลี่ที่เมืองจีนเนี่ยบอกมาแล้วว่าเดี๋ยว
ค่ะ
you กลับไปเมืองไทย you เจอแน่นอนม้ามพองพูดอย่างนี้เลยเพราะอากาศเมืองไทยที่
น่าจะเป็นเคสนี้ ค่ะ
ร้อนชื้น
อ๋อเพราะที่เราอยากทานหวานเพราะอากาศ
ใช่ฮะ
มันทำให้เป็นอย่างนั้นแต่ช่วงนี้โป๊ก็สังเกตว่าเป็นเหมือนกัน
ใช่ฮะ ใช่ใช่
<laughs> บางทีก็จะเริ่มทานน้ำอัดลมก็จะเริ่มหันมาทาน
เป็นใช่ไหม นะฮะ แล้วทีนี้ม้ามพองเป็นยังไงต่อไปคุณปัวเดี๋ยวหมอมีทฤษฎีปัญจธาตุประกอบต่อ
นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอดูพร้อมๆกันนะคะแต่ถ้าเกิดใครมีคำถามแล้วอยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันในรายการโดยตรงเองก็คือ 025541775 ค่ะอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ได้แชร์ปัญหาของคุณแล้วก็ร่วมพูดคุยให้คุณหมอพงศธรเป็นคนตอบแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับคุณด้วย
ถูกต้องใช่ครับ
นะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยเรามีภาพมาแล้ว
มาดูเลยฮะหมอขึ้นหน้าจอออกไหมครับ
นี่มาด้วยมาแล้ว
มัน สนุกนะจัดรายการวันนี้สนุกมากนะฮะ ม้ามคือดิน
<laughs> สดจริง <laughs> ค่ะ
สีเหลืองเนี่ยนะฮะ สีเหลืองนะฮะเห็นไหมเกี่ยวกับความกังวลไปทำอะไรม้ามเหมือนกันเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกี่ยวกับหวานเกี่ยวกับความชื้นปลายฤดูร้อนเห็นไหมฮะ
คือฤดูที่มีโอกาสจะเป็น
ถูกต้องฮะ
โอ้โห
ม้ามกระเพาะเห็นไหมนะตรงเนี้ย
ไม่น่าเชื่อ
นะมันเกี่ยวกับความชื้น
แล้วก็ ไปสัมพันธ์กับธาตุดิน
ใช่ธาตุดินฮะ
ค่ะ
และจากนั้นเนี่ยถ้าม้ามชื้นถ้าเป็นนานๆยังไงคุณปัวเห็นไหมมันมีเส้นบางๆตุ๊บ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 ไปที่ไต
ค่ะ ค่ะ
ไตจะเกี่ยวความกลัวเกี่ยวกับหูเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวความเค็มเกี่ยวความเย็นแล้วก็ดูหนาวและอีกอันหนึ่งของไตคือเมตาบอลิซึมของร่างกาย
ค่ะ
เมตาบอลิซึมเสียเป็นยังไงฮะ อ้วนแน่นอนอยู่แล้ว
ระบบการเผาผลาญ
เผาผลาญมันหายไปมันไปข่มฮะเขาเรียกว่าดินเนี่ยไปข่มธาตุน้ำมันมีการข่มกันไปข่มไตปุ๊บเสร็จเลยทีนี้อ้วนจะพวกนี้นะถ้าไตไปกระทบไตเนี่ยโดยเฉพาะหยางไต
อืม ค่ะ
หยางไตจะกลัวหนาว
คือมันจะมีอาการไงคะคุณหมอ
กลัวหนาวคืออากาศเย็นปุ๊บเนี่ยโอ้โหหนาวมากแล้ว
อ๋อที่แบบหนาวง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วจะออกซีดๆขาวแบบซีดๆแล้วไขมันจะแข็งปังเลย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือไตหยางไตพอง
อืม ค่ะแก้ยากไหมคุณหมอ
นะฮะ ยากยากและอย่างเซ็กเสื่อมถ้าไตพองเซ็กเสื่อม
<laughs> ไปสัมพันธ์กันไกลถึงนู่นเลยนะ
สัมพันธ์ไกลถึงนู่นเพราะเซ็กเกี่ยวกับไตทางจีนนะฮะ
ค่ะ อื ม
เซ็กจะเกี่ยวกับไตงั้นพวกนี้ถ้าเกี่ยวความอ้วนเนี่ยไขมันจะแข็งปังเลยแล้วก็ต้องใช้วิธีจัดการไขมัน
ค่ะ อือ แต่ทั้งหมดตรงนี้การฝังเข็มช่วยได้
ช่วยได้ครับช่วยได้หมดเลยครับช่วยได้แบบยั่งยืนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ไม่เหมือนแผนปัจจุบันที่เอาไปเอาไขมันออกไขมันออกไม่ใช่
ค่ะ
นะทีนี้จุดเราก็จะมีจุดนะที่หน้าท้อง
ค่ะเอางี้เลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีภาพวันนี้คุณหมอมีเคสตัวอย่างด้วยแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นเราดูจุดกันก่อน
นะ ครับ ได้ ครับ จุดฝังเข็มที่หน้าท้องฮะ
ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างโอ้โห
นะครับ จุดฝังเข็มที่หน้าท้อง
มันเยอะมากเลยคุณหมอ
เยอะมากฮะ เราต้องเลือกเส้น
ละเอียดมากอ่ะ
นะ ST ทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมเห็นไหม ST นั่นคือ stomach คือ คือกระเพาะนั่นเองนะฮะ
ที่เป็น ST ทั้งเส้นเลย
SP ก็มีตัวเลขนะเราก็เลือกให้เหมาะกับคนไข้ให้ได้
หุ้ยแต่ก็ อ๋อแต่ละจุดนี่ก็แล้วแต่แต่ละท่านด้วยต้องลงจุดไหน
แล้วแต่ท่านนะฮะไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกันหมอต้องมาวิเคราะห์ก่อนนั่งวิเคราะห์กันเป็นชั่วโมง
โอ้โหถึงเชื่อแล้วว่ามันเป็นจุดที่ละเอียดจริง
SP นั่นคือ spleen spleen คือม้ามนั่นเองที่เราพูดไป
ๆอือหือ
KI คือ kidney kidney คือไต
ตับไตใช่ไหมคะอือหือ
ใช่ครับ นะส่วนตรงกลาง CV คือเป็นจุดเล่นนะมันจะมีตูกับเล่นอันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะอันนี้คือให้ดูเป็นภาพรวมของจุดฝังเข็มว่ามันเยอะจริงๆแล้วก็
ครับใช่ฮะ
ไปซีซัวแบบมั่วๆกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
จะครูพักลักจำอันนี้ก็คืออันตรายเตือนกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ นะฮะ ทีนี้เทคนิคของหมอหมอจะใช้เข็มน้ำกับเข็มไหมมากกว่านะครับซึ่งเข็มน้ำกับเข็มไหมตอนนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
signature ของหมอเลยนะซึ่งเราไม่ได้พูดไปเรื่องลดความอ้วนนะคนไข้ก็ยังโอ้โหโทรมาประจำนะล่าสุดมาจากพังงาเดี๋ยวนัดมาแหละนะครับนัดมาพังงาจากพังงาจะเตรียมเข้ามานะครับตรงนี้จะ
อืม มาถามเรื่องนี้ ค่ะ
เอาไหนก่อนคุณปัวอยาก
เอาภาพของคนที่ได้เคยใช้การฝังเข็มน้ำแล้วก็สามารถใช้ในเรื่องของการลดความอ้วน
ไหนก่อนดี ได้
ได้ก็ได้คุณหมอ
พี่คนนี้เนี่ยเป็น พยาบาลในโรงพยาบาลที่ประจวบนะครับ
ค่ะ เป็นพยาบาลนี่เราต้องมีความรู้พอสมควรในเรื่องการแพทย์
ใช่ครับ โอ้ตอนหมอมาเฮลพัทใหม่ๆเลยนะพี่เขาเข้าใจเลยพอดูปุ๊บเข้าใจหมอเลยแล้วซื้อคอร์สเข้ามาเลย
เหมือนเก็ตในปัญหาที่แผนปัจจุบันที่เขาเจอ
ใช่ใช่ ครับ นะเดี๋ยวตอนที่ทำต้นๆเราสัมภาษณ์ไว้ลงไปประมาณ7โลโดยใช้เทคนิคเข็มน้ำนะฮะ
ค่ะ อืมโหเยอะอะ
แล้วตอนท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราไม่พออยู่แล้ว พาลูกสาวมาด้วยเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวเอาลูกสาวมาให้ดูนะฮะ
ได้เลยค่ะอ่ะ
เราฟังเสียงพี่เขาสัมภาษณ์เลยนะฮะขอเสียงด้วยนะครับ
ไปชม ค่ะ อันนี้ก็คือพี่ที่เป็นพยาบาลนะคะแล้วก็เป็นคนไข้คุณหมอจริงๆเนี่ยแหละค่ะที่มาหากัน
ครับ ครับ มาไหมครับภาพมาไหมครับ
นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ถ้าเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะเข็มน้ำนะครับ
อันนี้คือหน้าตาของเข็มน้ำ
ใช่ครับ
มันก็คล้ายๆกับเข็มฉีดยา
อาจจะไม่เหมือนนะซึ
ต่างยังไงคะคุณหมอ่
งการฝังเข็มสมัยเดิมเนี่ยนะฮะฝังเข็มสมัยเดิมก็คือเอาเข็มไปจิ้มจิ้มจิ้มถูกไหมฮะแต่สมัยประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิงกับเหมาเจ๋อตุงนะ
ค่ะ
ก็บอกว่าไอ้วิธีนั้นนะมันช้าวิธีดั้งเดิมต้องทำกันแบบโอ้หลายปีต้องมาบ่อยอย่างพี่เขาอยู่ที่ประจวบเนี่ยเขาหมดสิทธิ์นะแน่นอน
ค่ะ ไม่งั้นเขาต้องเสียค่าบิน
ไม่งั้นเขาต้อง ใช่ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้บ้านหมอใกล้คลินิกหมออย่างเงี้ยเป็นต้นงั้นก็ดำริว่าควรจะมีเข็มน้ำขึ้นมานะมันจะมีวิธีการเข้าเข็ม
ค่ะ
การเข้าเข็มการกระตุ้นเข็ม
อื
นะฮะแล้วใช้ตัวยาซึ่งยาของแผนดั้งเดิมก็มี
ม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะ
ค่ะลองดู
นะครับ
เหมือน ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันชัดเจนหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งได้ยินใช่ไหมฮะ
ทักนะ
พี่รู้จักหมอจากที่ไหน
รู้จัก
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้
รายการ Happy Channel <laughs> Channel
นะนี่วิธีเข้าเข็มจะไม่เหมือนกับการฉีดยาทั่วๆไปมีการกระตุ้นเข็ม
แล้วก็อยากจะบอก
อันนี้คือหัวใจหลัก
ประชาชน
ที่
หัวใจหลักเลยฮะ
ทั่วๆไปว่าไงบ้างครับพี่
ทำให้การฝังเข็มน้ำได้ผล
ก็อยากบอกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาหาบ่อย
โอเคถ้
ถูกต้องครับ
แล้วไม่ต้องคือเรียกว่าเหมือนฝังแล้วก็พกคุณหมอพงศธรใส่เข็ม
ากล้ามาค่ะ กล้ามาก็
กลับบ้านไปด้วยเลย
น้ำกลับบ้านไปด้วย
ได้ทั้งสุขภาพได้
นะฮะ
ค่ะ
หลายๆอย่าง
นี่นะคะ
ครับ ทีนี้สแกนไขมันก็ลงด้วยนะ
นะ <laughs>
ลงทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาผลไปให้คนดู ขอบคุณมากครับพี่
นะครับเดี๋ยวดูอีกทีก็ได้ฮะเดี๋ยวดูอีกทีก็ได้นะ repeat อีกทีนะฮะ repeat อีกทีเลยนะเดี๋ยวฟังเสียงพี่เขาสัมภาษณ์ดีไหมฮะ
ค่ะ เดี๋ยวลองฟังพี่สัมภาษณ์ด้วย
ขออีกทีฮะ
เดี๋ยวรอภาพสักครู่หนึ่งนะคะ สัญญาณอาจจะดีเลย์สักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
น้ำหนักลงดีไหม ลงดีไหมก็โอเคอยู่
ลงไปกี่โลครับพี่
ประมาณเกือบเกือบ7 โลแล้ว
7 โลนะฮะพี่มาจากไหนฮะเนี่ย
โรงพยาบาลบางสะพานประจวบ
อ๋ออยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
พี่ทำอะไรที่โรงพยาบาลนะพี่
อยู่ห้องแลบค่ะ
อยู่ห้องแลบเนาะ แล้ว เป็นไงฮะเบาหวานดีขึ้นไหม
เบาหวานดีขึ้นมากเลย
มากเลย
จากเกือบ200ค่ะเหลือแค่ 80กว่า
ฮะเบาหวานหายเลย 80 กว่าๆเองนะฮะ แล้วก็สุขภาพอะพี่
ก็ สบายตัวขึ้นคล่องตัวค่ะ
คล่องตัวขึ้นสบายตัวขึ้นนะโอเค แล้วมีอะไรดีขึ้นอีกบ้างไหมฮะ
มีอะไรดีขึ้น
เข่าปวดหลังปวดขาอะไรมีไหม
อ๋อ ไม่มีค่ะช่วงนี้ค่ะ
ไม่มีนะไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
คนทักไหม
ทัก
คนทักพี่ไหม
ทักค่ะ
ทักนะฮะ โอเคพี่รู้จักหมอจากที่ไหน
รู้จัก รายการ Happy Channel
Health Plus Channel นะฮะ แล้วก็อยากจะบอก ประชาชนทั่วๆไปว่าไงบ้างครับพี่
ก็อยากบอกว่าโอเคถ้า กล้ามาค่ะ
อืม
กล้ามาก็โอเค
อืม
ได้ทั้งสุขภาพได้หลายๆอย่าง
อืม ครับ ทีนี้สแกนไขมันก็ลงด้วยนะ
อ่า
ลงทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาผลไปให้มาดู ขอบคุณมากครับพี่ นะฮะก็สั้นๆก็คือลงไป7 โลนะครับแล้วก็เบาหวาน หายเลยฮะ
เพราะมีเบาหวานอยู่ด้วย
เบาหวานหาย ใช่ครับเพราะพี่เป็นเบาหวานด้วยจาก200กว่าก็เหลือ80กว่า
ค่ะคุณหมอฝังเข็มที่จุดไหนบ้างคะ
นะครับ มันจะมีจุดกี้เนี่ยฮะที่ให้ดูเดี๋ยว
เหมือนจะมีที่หน้าท้องบริเวณหน้าท้อง
เป็นหน้าท้องฮะ
ค่ะ
มันจะมีจุด
กี่เข็มคะคุณหมอ
เทียนซูใช้4จุดฮะพี่คนนี้ใช้ 4 จุดนะฮะมีจุดเห็นไหมฮะตรงสะดือนะฮะ
แค่นั้นเอง ค่ะ
มีจุดเทียนซูกับต้าเหิงนะฮะ
อืม อืม
เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะดูจุด
ไม่เห็นภาพด้านขวามือท่านผู้ชมเห็นไหมฮะตรงตำแหน่ง
ค่ะ
CV8 นั่นคือเสินเชื้อแล้วก็ห่างไปด้านขวาคือเทียนซูนะครับเห็นเทียนซูไหมฮะตัว T นะฮะแล้วก็ต้าเหิงนะฮะต้าเหิง ถัดมาจากได้ไหมด้านขวาเห็นไหมเป็นต้าเหิงใช้ม้ามกับกระเพาะนะฮะ
ง่ายๆคือแค่ 4.4 เข็ม
ครับใช่ฮะ
เป็นเข็มน้ำ
เป็นเข็มน้ำมาใช้เข็มน้ำซึ่งเข็มน้ำมันจะ
ก็ได้ผลในการ
ดีกว่าการฝังเข็มทั่วไปประมาณ 19-20 เท่าครับ
7 โลนี่กี่เดือนนะคุณหมอ
อ๋อประมาณ 2-3 เดือนฮะประมาณ 2-3เดือน
ไม่โทรม
ไม่โทรมฮะอย่างคือตอนที่พี่เข้ามาเนี่ยเอาลูกสาวมาเนี่ยนะฮะเอาลูกสาวมาหมอเอ๊ะคนไข้ใหม่หรือเปล่าเขามานั่งรอหมอนะตอนนั้นหมอถ่ายรายการ
ค่ะ ค่ะ
Dr. Slim วันเสาร์แล้วเข้าคลินิกไปสักบ่ายสองกว่าเอ๊ะคนไข้ใหม่หรือเปล่าจำเขาไม่ได้เลย
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าผอมลง
ลงโอ้ยผอมไปเยอะเลยผอมเพียวเลยนะฮะ
เพรียวเลย โอ้โหก็7โลมันเยอะนี่ไงคุณหมอ
ครับ7โลครับ7โลเป็น7โลจริงๆนะคุณปัว
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาเอาน้ำออกไม่ใช่นะฮะเป็น7โลที่มีนัยสำคัญ
เป็นลงด้วยน้ำหนักของตัวพี่เขาเองจริงๆ
ได้ครับนี่พี่คนหนึ่งมาจากชลบุรีวันก่อนนะขอสัมภาษณ์ไว้
ค่ะ อ๋อมีอีกเคสหนึ่งด้วยเดี๋ยวลองดู
แล้วพี่คนนี้เนี่ย ไป
ค่ะ
ดูดไขมันมาแล้วเดี๋ยวเขาพูดเรื่องดูดไขมันด้วยใช่แล้วก็จริงๆลูกชายเขามาด้วยลูกชายเขาก็ทำไปหนหนึ่งก็ลงนะฮะทำไปหนเดียวก็ลง
เคยลองแล้ว ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวฟังเสียงพี่เขาสัมภาษณ์
ลองดูอีกเคสละกันค่ะอันนี้เคยลอง
ขอเสียงด้วยนะฮะขอภาพด้วยครับ
กับตัวจริงมาแล้ว
ครั้งที่เท่าไหร่นะพี่